สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Go Nomad Journey นะครับ วันนี้ก็อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วัดอนาลโยนะครับ เอาจริงๆในจังหวัดพะเยานี้มันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ หลายๆท่านที่ผ่านมาก็คงจะผ่านไปแค่กวานพะเยาใช่ไหมฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกสักที่หนึ่ง ที่อยู่ตรงกันข้ามเลยกับกวานพะเยานะครับ เป็นวัด เป็นวัดประจำเมืองพะเยาเหมือนกัน อันนี้เป็น อี พี แรกอาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็จะ ถ่ายทำทางขึ้นให้ดูด้วยว่ามันสูงชันประมาณไหนนะฮะ พอได้มาลองตั้งสมาธิกับการตั้งกล้องหน้าตัวเองนี่ก็รู้สึกเขินๆเหมือนกันนะครับเนี่ย สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่วัดอนาลโยนะครับ ทางเข้ามันสามารถเข้าได้หลายเส้นทางนะครับ ในทุกในทุกเส้นทางก็จะมาบรรจบกันหมดเลยนะครับ อย่างที่นี่นี่ ทุ่งนาสวยมาก ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะฮะ ดูขมุกขมัวไปหมด จริงๆว่าอนาลโยนี่ถ้าจะมาเที่ยวนี่แนะนำให้เป็นหน้าหนาวนะครับ เพราะว่า มันกว้างแล้วก็ อากาศมันก็จะค่อนข้างร้อนนิดนึง นะครับ ในจุดแรกที่ผมจะพาขึ้นไปก็จะเป็น วัดอนาลโยเลยนะครับเป็นตัววัดเลย
เลี้ยวซ้าย
ครับ เริ่มเริ่มชันขึ้นมาละ
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ทางขึ้นก็มีป้ายเตือนไว้ให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ นี่ขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็จะเจอตรงที่ทางเข้าวัดแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้ก็จอดได้ถ้าใครอยากจะเดินขึ้นไปดูนะฮะ แต่ผมขึ้นรถไปดีกว่า
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข หนึ่งสามหนึ่งหก
ทางชันใช้ได้เลยนะฮะ
อีก สามร้อย เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
วันนี้มีงานอะไรกันนี่โอเคนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกกันแล้วนะครับที่วัดอนาโยนะครับ วันนี้วันอะไรเนี่ยคนเยอะจังเลย ตรงด้านขวามือก็จะเป็นวิหาร พญาเจียงธรรมิกราชนะครับ ทางวัดก็จะมีรูปแบบเป็นทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางซ้ายทางขวาก็จะมีประติมากรรมเป็น วิหาร อะไรต่างๆนะครับ ก็มีจุดทำบุญเรื่อยๆ เดินขึ้นมาไม่ทันไรก็หอบแล้ว น้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้ม พอเดินขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิหารพระ หมื่นปีนะครับ วิหารตรงนี้นี่ เป็นวิหารที่ใช้ทำกิจกรรมทางศาสนาของจังหวัดพะเยาบ่อยครั้งเลยนะฮะ เข้าไปดูข้างในครับ สวยงามและเงียบสงบมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปอีกสัก นิดนึงว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า พระวิหารขาวนี่ชื่ออะไรเนาะ อ๋อ ยังมีทางเดินต่อไปได้อยู่นะครับ ถ้าอ่านตามไปชื่อพระพุทธเมตตา นภา วิสุทธิมงคล ไปกันต่อ ที่เมื่อกี้ที่คนเยอะกันเมื่อกี้นะครับ บวชพระครับผม เดี๋ยวตอนนี้ลองเดินมาต่อนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับมีแต่อาคารร้างๆแล้ว แต่เห็นประตูเมื่อกี้ก็ยังมี เห็นว่าเป็นประตูที่ มีลายนกยูงอยู่ไม่แน่ใจว่าแถวนี้จะมีนกยูงอยู่หรือเปล่านะ กับอาคารที่สร้างไม่เสร็จนะฮะ ลองเดินกันไปต่อนะครับ
เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครเพราะว่าไม่มีใครบอกว่าเขาคือใครไง
เริ่มน่ากลัวแล้วครับข้างหลัง มันจะเป็น ที่พักของพระสงฆ์นะเป็นกุฏิแล้วนะครับ กุฏิจริงๆด้วย โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ทำพิธีบวชพระกันอยู่ คนเพียบเลย เดินย้อนลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของบน วัดนายโยนี้นะครับ เดินย้อนลงไปก่อน สวยนะเนี่ย จากจุดจากจุด ประตูทางเข้าถึง ตรงที่เขาทำพิธีการบวชกันอยู่นะครับเมื่อกี้ก็น่าจะสัก สองสามร้อย เมตรได้นะครับไกลเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน หอบเลย เดินขึ้นบันได เพิ่งเห็นนะครับว่าถ้าเดินลงมาอยู่ ตรงทางขึ้นนะครับ ออกมาทางซ้ายนิดหน่อยก็เราก็จะเจอวิวจังหวัดพะเยากว้างๆแบบนี้เลย ลองซูมให้ดู เห็นกวานพะเยาไหม ไป ไปกันต่อ ทางมันชันมากอยู่นะครับ แต่มันเป็นทางระยะทางสั้นๆนะครับ อืมความชัน ถ้าเดินลงมาข้างล่างตรงนี้เมื่อกี้นี่จะมีร้านขายของฝากอยู่นะครับ จุดกันก็อีกอีกจุดหนึ่งก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปผ่านประตูนี่เลย ทางขึ้นความชัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ชันใช้ได้อยู่เลยครับ ทางแบบนี้ก็ชูดขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ระวังรถทางรถสวนมาด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของบริเวณของวัดนายโยนะครับ ที่มีความสวยงามใช้ได้เลย ตรงด้านหน้าเราก็จะเป็นพระเจดีย์ พุทธคยานะครับ เดี๋ยวจอดจอดชมก่อนนะครับ พระเจดีย์พุทธคยานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ตรงจุดนี้นี่สถานที่จะเงียบสงบกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามากันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันใกล้ๆดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านในของเจดีย์พระพุทธคยานะครับ เอาจริงๆนะครับผมอยู่พะเยามาก็ตั้งแต่เกิดนะครับ ผมยังไม่เคยเข้ามาในนี้สักทีเลย เห็นแต่ด้านนอก ไม่แน่ใจว่าเจดีย์นี้เป็นศิลปะของที่ไหนนะครับ นะครับอีกจุดหนึ่งที่จะพาไปก็น่าจะเป็น จุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ เป็นพระพุทธลีลานะครับ แต่ทางก็ชันเหมือนขึ้นพระอนาโยเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งข้างบนก็ยังมีที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคถึงแล้วครับ โอ้วันนี้ประตูเปิด นะครับก็มาถึงแล้วนะครับพระพุทธลีลาเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับ ก็เดินตามทางนะครับ อากาศสดชื่นจังเลย ขึ้นเนินกันนิดนึง เคยได้ขึ้นไปถึงนี้ก็ชันเอาเรื่องกันครับ และก็คือ พระพุทธลีลาครับผม ตรงทางเดินรอบๆถือว่าวิวสวยมากเลยนะครับ เห็นเจ้าพะเยาชัดเจนเลย แต่ถ้าเดินลงมาตรงนี้แล้วก็จะเจอวิว ตรงนี้จะเป็นที่โล่งๆให้ดูวิวเลยนะครับ ถ้าเดินลงมาผ่านประตูลงมานะครับ เห็นกวานพะเยาชัดเจน เราจะเห็นพระพุทธพระพุทธลีลาอยู่ในกรอบประตูพอดีนะ อึบย่อให้ต่ำหน่อย แล้วก็ใช้เลนเทเลถ่ายนะครับ ถ้ามาตอนเย็นๆนี่เราก็จะเห็น พระอาทิตย์ตกด้านหลังท่านพอดีนะครับ จะสวยงามกว่านี้เยอะเลย หลายๆคนก็จะมองว่าเมืองพะเยานะครับ เป็น เมืองรองเป็นทางผ่านนะ มาแวะเที่ยวแค่กวานพะเยาแล้วก็ผ่านไปเชียงราย หรือไม่ก็ผ่านไปเชียงใหม่ต่อนะครับ ที่จริงแล้วพะเยาก็มีที่เที่ยวก็ หลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นที่นี่วัดอนาลโยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าผมจะพาไปที่ไหนต่อนะครับ ในจังหวัดพะเยา ทางช่องผมก็จะอยู่แถวจังหวัดพะเยาก่อนนะครับ แล้วถ้าจะไปเที่ยวที่ไหนไกลๆเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ